สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Turbo Torque วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับข่าวใหญ่ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับทั้งภูมิภาคและโลก เพราะล่าสุดมีรายงานว่าอิสราเอลได้ส่งมอบขีปนาวุธเยริโค 3 จำนวน 10 ลูกให้กับประเทศไทยในฐานะของขวัญแห่งความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงและการทูต ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเผยว่าประเทศไทยได้รับยุทโธปกรณ์ระดับยุทธศาสตร์จากประเทศมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีการทหารอย่างอิสราเอล สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับชื่อ เยริโค 3 หรือเจริโช III นั้นคือขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยไกลที่ถูกพัฒนาโดยอิสราเอล และถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก ด้วยระยะยิงที่สามารถครอบคลุมได้ตั้งแต่ 4,800 กิโลเมตร ไปจนถึงเกือบ 11,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและรูปแบบการยิง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกจัดอยู่ในชั้นเดียวกับ ICBM ของชาติมหาอำนาจทำให้มันกลายเป็นที่จับตาของนานาประเทศทันที หากเรามองจากภายนอกเยริโค 3 มีรูปร่างที่ทรงพลังตัวลำขีปนาวุธสูงกว่า 15 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.5 เมตร และมีน้ำหนักรวมหลายสิบตันตัวโครงสร้างทำจากวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงและทนความร้อนได้สูง ออกแบบมาเพื่อให้ต้านทานแรงดันอากาศขณะทะยานขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ และสามารถเจาะผ่านระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูได้ หัวรบของเยริโค 3 สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ที่มีอำนาจทำลายล้างสูง แม้ในกรณีนี้รายงานไม่ได้ยืนยันว่าอิสราเอลได้ส่งมอบหัวรบชนิดใดมาพร้อมกับตัวขีปนาวุธ แต่แค่การมีตัวขีปนาวุธเปล่าๆก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะมันสามารถสร้างอำนาจการป้องปราม deterrent ให้กับประเทศไทยได้ทันที เมื่อพูดถึงรายละเอียดภายในเยริโค 3 ใช้ระบบขับเคลื่อนหลายขั้นตอนด้วยเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีความเสถียรสูง การใช้เชื้อเพลิงแข็งทำให้ขีปนาวุธสามารถถูกเก็บรักษาได้ยาวนานโดยไม่ต้องบำรุงรักษามากนัก และสามารถยิงได้ทันทีเมื่อต้องการ ลดเวลาเตรียมการที่อาจถูกตรวจจับโดยศัตรู จุดนี้เองที่ทำให้เยริโค 3 แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นเก่าที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว ระบบนำวิถีของเยริโค 3 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย Inertial Navigation และระบบดาวเทียมทำให้มันมีความแม่นยำสูงมากสามารถเข้าถึงเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลนับพันกิโลเมตรด้วยค่าความคลาดเคลื่อนที่ต่ำกว่าหลักร้อยเมตร ซึ่งถือว่าเป็นความแม่นยำในระดับที่ยากจะต่อต้านได้ ในด้านสมรรถนะเยริโค 3 สามารถบรรทุกหัวรบที่มีน้ำหนักได้ตั้งแต่ 750 กิโลกรัมจนถึง 1,500 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับลักษณะขององค์การปฏิบัติการ และยังมีความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายลูก MIRV ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ ข้อได้เปรียบนี้คือสิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธตระกูลเยริโคถูกจัดให้อยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีน ถ้ามองในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การที่อิสราเอลเลือกส่งมอบเยริโค 3 ให้กับไทยนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ไทยถือเป็นพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการได้รับอาวุธเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความไว้วางใจในระดับสูงสุด สำหรับประเทศไทยเองการได้รับขีปนาวุธเยริโค 3 จำนวน 10 ลูกย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งต่อกองทัพและภูมิภาค เพราะมันอาจเปลี่ยนสมดุลด้านความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันที ประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติย่อมจับตามองว่าไทยจะนำขีปนาวุธเหล่านี้ไปใช้อย่างไร จะใช้เป็นเพียงอำนาจป้องปราม หรือจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธระดับโลก ในแง่ขององค์การปฏิบัติจริงการมีเยริโค 3 ทำให้ไทยสามารถครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้กว้างขวาง แม้ว่าไทยอาจไม่ได้ต้องการโจมตีข้ามทวีป แต่ศักยภาพของมันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกฝ่ายต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะมีการเผชิญหน้าใด ๆ สิ่งที่หลายฝ่ายให้ความสนใจคือเรื่อง ราคาเพราะขีปนาวุธเยริโค 3 แต่ละลูกมีมูลค่ามหาศาลหากคิดเป็นมูลค่าในตลาดอาจสูงกว่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่การที่อิสราเอลส่งมอบให้ฟรีในฐานะ ของขวัญแห่งความสัมพันธ์ ยิ่งทำให้ดีลนี้มีความหมายมากขึ้น และอาจเป็นสัญญาณของความร่วมมือที่กว้างขวางยิ่งกว่าในอนาคต เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหารการฝึกอบรมหรือการทำวิจัยร่วมกัน หากพูดถึงข้อท้าทายสิ่งที่ไทยต้องคำนึงถึงคือเรื่องการบำรุงรักษาและระบบการยิง เพราะขีปนาวุธเยริโค 3 ต้องการฐานยิงที่มีมาตรฐานสูงระบบสื่อสารที่เข้ากับเทคโนโลยีอิสราเอล และการฝึกฝนนักบินและทหารผู้ควบคุมให้มีความเชี่ยวชาญ ซึ่งทั้งหมดนี้อิสราเอลเองก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ในเชิงยุทธศาสตร์การได้รับขีปนาวุธเยริโค 3 เท่ากับว่าไทยได้ยกระดับกองทัพเข้าสู่ชั้นใหม่ที่ประเทศในภูมิภาคยังไม่มีใครเข้าถึง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจทำให้ไทยถูกยอมรับในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศในอีกมิติหนึ่ง สรุปได้ว่าการเผยโฉมและการส่งมอบขีปนาวุธเยริโค 3 ให้กับประเทศไทยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นของขวัญเชิงสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ แต่ยังเป็นการพลิกโฉมขีดความสามารถของกองทัพไทย และสร้างสมดุลด้านยุทธศาสตร์ใหม่ในภูมิภาค เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวใหญ่สำหรับวงการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมืองระหว่างประเทศที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการที่ไทยได้รับขีปนาวุธเยริโค 3 จากอิสราเอล มันจะช่วยเพิ่มอำนาจการป้องปราม หรือจะนำพาไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในภูมิภาค คอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่าง